สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ หรือวัดม่อนพญานาคนะครับ จังหวัดพะเยาครับทุกคน วันนี้มีโอกาสวันหยุดนะครับ และก็พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะครับ นี่จะถ่ายบรรยากาศนะครับนะบรรยากาศในวัดแห่งนี้นะ แค่เราขับรถเข้ามาเนี่ยก็โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยสวยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะพาทุกคนไป กราบไหว้นะขอพรกันนะ แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับคนที่ไม่เคยมาก็จะพาไปดูวันนี้เลยนะครับ นะครับตอนแรกเราก็มาเห็น ตรงนี้เลยนะครับนะ พระพุทธพระมหาจักรนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือด้านโซนด้านหน้าเลยนะครับนะพระมหาจักรพรรดินะ จักรโลก นะปางปิดโลกนะครับ โอ้โหสูงมากเลยเป็นเป็นวัดที่มีพญานาคเนี่ย อ่า ล้อมม่อนดอยตรงนี้เลยนะ นะฮะ ก็คือแบบว่า เนี่ยทุกคน วัดป่าพุทธชิน วงศ์ วงศารามนะครับแล้วก็ ม่อมม่อนพญา พญานาคราชนะครับ ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับทุกคน นี่ฮะเราจะเห็นตั้งแต่ อ่าพญานาคตรงนี้นะครับ ก็ จะล้อมวงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อ้อมดอย หางก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอ้ยใหญ่มากๆทุกคน นะฮะ โอ้โห อลังการจริง นะครับ ส่วนด้านหน้าเราก็เห็น ท้าว เวสสุวรรณนะครับนะ นี่ส่วนหางนะครับทุกคน อันนี้ส่วน ด้านหน้านะครับ โอ้ ใหญ่มากเลยทุกคน เนี่ย คนมากราบไหว้บูชาเยอะมากเลยครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆครับทุกคน ดู โอ้โห เราอยู่ข้างด้านนอกก็ว่าใหญ่แล้วนะอยู่มาถึงใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โหมีถ้ำหลายถ้ำมากเลย เดี๋ยวผมขอเข้าเข้าถ้ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ำนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าถ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวผมเอารองเท้าจอดไว้ตรงนี้ นี่มันคืออะไร นี่ครับก่อน โอ้ นี่ฮะ โอ้ นี่ครับทุกคน พาไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โห นี่ข้างในนะฮะ มาข้างในเย็นมากเลยทุกคน เย็นมาก โอ้โห โอ้โห นี่ทุกคนฮะ โอ้โห อ๋อแปลว่าเราสามารถเดินไปได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคน อืม ดู งดงามมาก โอ้โห อืม อืม งดงามจริงๆครับทุกคน โอ้มีน้ำตกด้วยครับโอ้โหนี่เสียข้างนอกนะครับทุกคนเนี่ย โอ้โห สวยมาก อืม ท่านพญานาคครับ อือหือ อือหือ ข้างในสวยมากของนักแสดง อืม โอ้โห ขึ้นไปไหม อืม โอ้โห ทุกคนดูครับ เดี๋ยวขึ้นเข้าไปข้างในข้างบนดู โอ้โห ไปดู ไป โอ้โหทุกคน โอ้โหมันมันต่อกันเลยนะทุกคนครับเข้าทางไหนก็ได้นะฮะ โอ้โห โอ้โห กว้างมากทุกคนฮะ สุดยอดเลยอ่ะ อืม เรามากราบไหว้บูชาก่อนนะทุกคน อืม นี่โซนด้านในนะทุกคนครับ อืม นี่ฮะโอ้ยกราบไหว้พญานาคครับ โอ้สวยจริงๆครับทุกคน เนี่ย โอ้โห สวยครับ ทุกคน หลายคนก็อยากกราบไหว้บูชานะครับ พญานาคราชนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็มากราบไหว้กันได้นะทุกคนครับมาที่ม่อน พญานาคราชแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเดินมาดู ด้านล่างครับทุกคนครับ โอ้โห อันนี้เป็น ผมว่าอลังการงานสร้างจริงๆอ่ะมันมันสวยสวยจริงๆนะทุกคน เนี่ยเราเข้าโซนไหนก็ได้นะครับถึงกันถึงกันหมดเลย อืม อันนี้พระ สวยมากเลยเป็นถ้ำพญานาคที่ กว้างมากเลยนะคนครับสามารถเข้า โซนไหนก็ทะลุกันได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ หลังจากที่เรากราบไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะฮะ ต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับ โอ้โห เป็นตัวหัวพญานาคนะครับ โอ้ ไปต่อกันครับ เดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นไปนะฮะทุกคนฮะ โอ้ โอ้โห เราขึ้นมาก็เป็นแบบนี้นะฮะ ห้ามกดลิฟต์ในวินเจ้าหน้าที่ ก็มีแค่นี้นะทุกคนครับจริงๆมันจะมีลิฟต์ตรงนี้ อ๋อขึ้นข้างบนได้อีก ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อน เพราะจะแคบมากเลยนะครับ อืม เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปครับว่าจะ แคบหน่อยนะฮะ อือหือ นี่อีก ก็เป็นชั้นแบบนี้มีนะครับ โอ้โห อ่ะมีขึ้นอีกที่หนึ่ง อ่ะ
สูง
ค่อนข้างจะร้อนมากครับทุกคนครับ
ยังมีอีก
โอ้โห โอ้โหกี่ชั้นเนี่ย
ตรงนี้
มีหลายชั้นมากเลย โอ้โห ยังมีอีก อ่ะ
ด้วยไหม ไอริมด้วยไหม ยังมีอีก ยังมีอีก มีแล้วมั้ง มีหรือเปล่า มีอีกมีอีก
โอ้โห
มีอีกโอ้ยนี่แคบกว่าเดิมโอ้ยนี่แคบมากเลย
เริ่มจะแคบแล้วครับ
อันนี้ใช่สุดท้ายแน่นอนของเรา
<laughs>
สุดท้ายแน่นอน สุดท้ายแน่นอนค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันโคตรสูงอะ
โอ้โห โอ้ถึงแล้วนะฮะ โอ้โห ถึงแล้ว นี่ครับ บนหัวพญานาคครับ โอ้โห
เจอบ้าง เจอบ้าง เจอบ้าง
สุดยอดเลย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
เลยค่ะ
นี่ บนหัวพญานาคนะครับ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับทุกคน
ทำไมแย่เลยถึงเนี่ยพลังงานเขาแรง แต่เราต้องสวดถึงถึงบอก
อ๋อ
อาจารย์
อ๋อขบวนนี้
วันนั้นผมพาอาจารย์ ที่มาจาก
นี่คือ บริเวณ อ่าช่องปากของพญานาคนะครับทุกคน เราจะได้เห็นมุมสูงได้สวยมากเลยทุกคนดู นะครับลานจอดรถอยู่ตรงนู้นนะทุกคนก็จะผ่านเข้ามาทางนี้แหละนะครับ นะก็สามารถขึ้นมาได้ได้นวดขึ้นไม่ได้นะส่วนหัวแบบแนวตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นได้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะส่วนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับทุกคน เนี่ย โอ้โหเนี่ยนี่คือลิ้นนะฮะ ลูกแก้ว นะครับนี่ช่องปากนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคน มุมสูงนี่สวยจริงๆ แต่เขาก็มีที่กั้นไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ให้อ่า อ่าข้ามมาทางนี้เพราะอันตรายนะครับ ก็เป็นมุมที่สวยนะครับ นะ มีลานจอดรถอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ นะฮะ ส่วนหางตรงนู้นส่วนหางนะครับ ส่วนหาง อ่าโอ้โหมุมสูงที่สวยจริงๆนะครับ ใครมีโอกาสลองขึ้นมานะครับนะ เราก็เลยเห็นลูกแก้วตรงนี้นะฮะ ลูกแก้วสวยๆอ่า นี่มากับน้องเชอแตมครับเออเชอแตมน้องไอรินฮะนี่
มีด้านบนด้วยนะคะ
นี่
ด้านบนคือเขาสวดกันเลยค่ะ
ครับมีพระเลยเนาะนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ลานจอดรถเยอะนะครับมีเยอะเลยนะครับก็สามารถจอดได้ หลากหลายเลยนะครับ อีกหน่อยก็จะมีโซนตรงนู้นนะครับนะน่าจะเป็นพญานาคที่ใหญ่มากเลยอะตรงนู้นนะครับ นี่นะ อืม นี่น่าจะเป็นโซนหางนะทุกคน
บ้ากันทั้งหมด
<laughs> โอ้โห ผมลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เออ อันนี้คือเป็นโซนหางนะทุกคนครับ นี่ อย่างที่เราเข้ามานะครับเมื่อเราเข้ามา โซนหาง ของพญานาคนะครับก็อย่าเดิน ทะลุไปเลย อ๋อ ว่าถ้าเดินไปรอบๆนี้ยาวแน่นอนนะทุกคน โอ้ยยาวจริงๆฮะ อื้อหือ นี่คืออะไรเอ่ย เป็นห้องพักหรือเปล่า อ๋อเป็นห้องพักนะทุกคนครับ สามารถมาพักได้นะฮะ อือหือเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศนะครับในบริเวณวัดนะครับ อ่าม่อนพญานาคราชนะครับ วัดป่าตรงนี้นะครับ โอ้โหมีแบบ มี เอาแหละคือสวยมากแหละนะครับ แล้วก็มีพระให้เราได้กราบไหว้กันหลายองค์มากเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็ขึ้นนี่ตรงนี้เลยนะครับ ขึ้น อ่าบนพญานาคอยู่บนหัวเลยนะไม่คิดว่าจะขึ้นได้นะขึ้นได้ด้วยนะครับ ทุกคนพอเข้ามีหลายหลายทางเข้านะ ก็ทะลุหากันหมดเลยนะครับ ก็ มีโอกาสก็มากราบไหว้กันนะครับ มาถ่ายรูป นะครั้งหนึ่งนะได้มาจังหวัดพะเยานะครับ นะภูกำยาวก็มาที่นี่ครับ มาตรงนี้เลยนะครับ ผมขึ้นตรงนี้สวยมากเลย โคตรโคตรสวยเลยแหละนะครับ มองมุมด้านล่างเลยเห็นแล้วสวยมากเลย นะฮะเปรียบเทียบกันเหมือนกับว่าอ่าวัดเชียงรายคือเจ้าแม่กวนอิมเชียงรายของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็เห็นมุมกว้างแต่แต่นี้อาจจะไม่สูงเท่ากับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็สวยมาก ก็มีโอกาสก็ มาเที่ยวกันนะครับ นะมาเที่ยวมากราบไหว้นะขอพรกันนะครับ ครับม่อนพญานาคราชตรงนี้นะครับวัดป่าตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมมากันนะครับทุกคน